اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والثاني قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. والثاني أن يتفقا في الجنس والنوع فلا تصح الشركة في الذهب والدراهم ولا في سهاه ومكثرة ولا في حنطة بيضاء وحمراء. เราเล่นนะครับ มุศนิฟกำลังพูดถึงเรื่องของชะรีกะห์การหุ้นส่วน ซึ่งในที่นี้มุสลิมกล่าวว่ามีทั้งหมด5เงื่อนไขโดยการเงื่อนไขที่หนึ่งกล่าวไปแล้วว่ามันจะต้องเป็นเงินตรา นะครับการลงหุ้นจะต้องเป็นเงินตราคือเป็นเหรียญเป็นเงินที่ หมุนเวียนนะมีการสะพัดในพื้นที่หนึ่งๆนะในการใช้แลกเปลี่ยนสินค้า แต่สมัยยุคเราก็เป็นเบี้ยกระดาษนะครับที่เราใช้สับเปลี่ยนหมุนเวียนหมุนกันไปหมุนกันมา ในการแลกเปลี่ยนสิ่งของ วันนี้เราเข้าเงื่อนไขที่สอง มุสลิมกล่าวว่าวัสซานีและเงื่อนไขที่สองอัยยัตตะฟิกอ ยัตตะฟิกอก็ยัตตะฟิกอนี่มันจะต้องมันตั้งสองต้องสอดคล้อง มันตั้งสองในนี้หมายถึงอะไรมันตั้งสองหมายถึงอัลมาไลน์สองทรัพย์สิน ทรัพย์สินตั้งสองฝ่าย หรือว่าทรัพย์สินทั้งหลายฝ่ายเพราะว่าคำว่าชะรีกานี่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีเฉพาะสองคนนะ การหุ้นส่วนนี่ก็คือมันสามารถที่จะมีได้เป็นร้อยๆคนก็ได้ เหมือนบริษัทนะเหมือนบริษัท ถ้ามีคนถือหุ้นหลายคน บริษัทมหาชนจำกัดนี่นะ บริษัทแบบนั้นก็คือเขาใช้คำว่ามหาชนคือคนที่ครองหุ้น นะกับบริษัทนั้นคือหลายคนก็เปิดให้มาให้ผู้คนมาซื้อหุ้นได้หุ้นเล็กหุ้นน้อยหุ้นใหญ่ได้เพ เข้าใจไหมทีนี้ชะรีกนั้น คำว่าชะรีกไม่ได้หมายความว่าต้องสอง ชะรีกัยก็คือ3 4 5ได้ไป เป็นร้อยคนก็ยังได้เป็นพันคนยังได้เลยระดับมหาชนนี้เป็นพันๆคน นะที่ครอง หุ้น นะในบริษัทหนึ่งๆ ทีนี้เวลาอีหุ้นนั้น สิ่งที่เราไปหุ้นนั้นจะต้องยัตตะฟิกอต้องสอดคล้องกัน ฟินยิงซีในชนิดของมันวันเนาและกันในประเภท ในชนิดในประเภทนะครับของเงินตราที่ลงนั่นนะ จะต้องสอดคล้องกัน ฟะลาตะซิฮุชชะริกะฟิซะฮับวัดดะรอฮิมดังนั้นไม่ซอการหุ้นส่วนในทองในทองนี้ไม่ถึงในดินาร์ วัดดะรอฮิมและก็เรียนดิรฮัมดินเรียนดินาร์เรียนดิรฮัมมาหุ้นส่วนกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะอาจจะตีค่าประมูลให้มันเท่ากันสมมติว่าต้นลงมา20 ดินาร์ อีกฝ่ายหนึ่งลงมา200 ดิรฮัมถึงแม้ว่าค่ามันอาจจะเท่ากัน แต่ถ้าหากว่ามีความแตกต่างกันในเรื่องของชนิดก็คือถือว่าไม่อนุญาต พอเข้าใจนะ เข้าใจไหม จะต้องเป็นชนิดเบี้ยเดียวกัน ต้องเป็นชนิดเบี้ยเดียวกัน อันนี้สมมติง่ายๆนะมันบ่อยู่แถวตะเข็บชายแดน นะเบียร์ของไทย ถ้าว่าเราอยู่นั่นก็ต้องเบียร์ไทยทั้งสองฝ่าย นะแต่ว่าฝ่ายหนึ่งลงเป็นเบียร์มาเลนะเป็นเบียร์ริงเกต ไอ้ฝั่งเรานี่ลงหุ้นเป็นเบียร์ไทย ไอ้นี่ไม่ได้ นะถ้าตกลงกันไม่ได้ว่าเบียร์ไทยเบียร์นู้นกับชาเบียร์สกุลอื่นจะเป็นเบียร์กลาง ดอลลาร์ว่าไปใช่ไหม ต้องให้เป็นเงินตราที่อยู่ในประเภทเดียวกันชนิดเดียวกัน โดยเหตุนี้ดีนาร์กับดิรฮัม ไม่ได้นะครับต้องดีนาร์กับดีนาร์ดิรฮัมกับดิรฮัม วะลาฟีซิฮาเฮน อันนี้นี่ตัวอย่างของจิงส์นะตัวอย่างของจิงส์ อายะตะฟิกอฟินจิงซี นะทั้งสองทรัพย์สินนั้นจะต้องสอดคล้องกันในเรื่องของชนิด อันนี้ตัวอย่างของจิงส์ต่อไปเป็นตัวอย่างของเนา วะลาฟีซิฮาฮินวะมุกัสรติน และไม่ซ้อการชริกะเช่นเดียวกันฟีซิฮาฮินไอฟี ดานานีรอซิฮาฮินวะดานานีรอมุกัสร และไม่ซ้อ นะครับในเรียนดีนาร์ที่เป็นเรียนที่สมบูรณ์ซิฮะ ซิฮะมาจากคำว่าซอฮะ เรียนที่ซอฮะมันถึงเรียนที่สมบูรณ์เต็ม เรียนไม่เลย ว่ามุกัสซาระและก็เป็นเรียนที่แตกๆเป็นเรียนที่มันเฮียนชายมา10 ปีแล้ว สมมุตินะ อันนี้ถือว่าอิคติลาฟุนเนา อิตติฮาดุนจิงส์นะครับชนิดเดียวกันแต่ อิคติลาฟุนเนา ประเภทก็มันแตกต่างก็คือหนึ่งประเภทได้ประเภทสมบูรณ์เรียนสมบูรณ์ ตาหนึ่งลงเรียนสมบูรณ์10 ดินาร์ อีกตาหนึ่ง ลงเรียนดินาร์เหมือนกัน10เหมือนกันแต่ว่าเป็นเรียน แต่ว่าไม่ช่วยเป็นเรียนแต่ว่ามีรอยแตก มีรอยเฮียน อันนี้ก็ถือว่าเนาคนละประเภทก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ในกรณีเงินตรานะ ต่อไปวะลาฟีฮินตอตินบัยฎออะวะลาฮัมวะฮัมรออะ สิ่งหนึ่งที่เราสามารถหุ้นได้เหมือนกันนะครับของที่เป็นมิสลีต่างหลาย ของที่มิสลีก็อะไรคือของที่สร้างขึ้นตาชั่ง หรือไม้กระตวง นะตัวอย่างของที่เป็นมิสลีก็คือแป้ง สาลี เข้าใจไหมข้าวสาลีกับข้าวบาเล่ ข้าวสาลีนี่ข้าวสาลีข้าวกับข้าวสาลีแดง ไอ้นี่ชนิดเดียวกันนะครับข้าวสาลีเป็นข้าวสาลีทั้งสองแต่ว่าคนละประเภท ชนิดเดียวกันแต่คนละประเภทฮินตอไบดอ ฮินตอฮัมรอ ไม่ซ้อเหมือนกันแต่เราอยู่หุ้นมานะ เราว่าหุ้นได้กันเอาข้าวสาลีมาหุ้นกับข้าวสาลีได้นะสมมติว่าเรามี ข้าวสาลีอยู่100 โลเขามีข้าวสาลีอยู่100 โล เราว่าปนี้ว่า เราเอาเราอีมานฮะดีษนี้เอาบารักัต นี่อัลลอฮ์กล่าวอานะซาลิสุชชะรีกัยน์ มาลัมยะคุนอะฮะดูมาซอฮิบะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฉันเป็นคนที่สาม ในบรรดาสองคนที่หุ้นส่วนกันตราบใดที่คนหนึ่งคนใดไม่ ขี้โชกับเพื่อนของเขา เรายามันฮะดีษนี้ให้ทรัพย์สินเราได้รับบารักัตต้นอย่าง100 กิโล ต้นอย่างร้อยลิตรเรามี100 ลิตรเอามาผสมแห่งเดียวกันได้ไหมและเราขายพร้อมๆกัน อันนี้นะว่าเป็นการหุ้นส่วนไหม นับว่าเป็นการหุ้นส่วนเหมือนกันนะครับ นะเพราะว่าของที่จะมาหุ้นส่วนนั้นต้องเป็นของที่ในรูปแบบมิสลี มิสลีคือของที่ว่าขึ้นตาชั่งหรือไม่กระตวง ทองกับข้าวในประเภทมิสลีเหรียญดินาร์ที่ทำข้าวในประเภทมิสลีอันนี้เป็นสามัญเป็นราคา ซึ่งกับข้าวสาลีข้าวบาเล่อะไรพวกนี้ขึ้นก็เรียกว่ามันขึ้นตาชั่งหรือไม่กระตวง กับข้าวในประเภทมิสลีเหมือนกันนะกับหุ้นได้ แต่ฮันแหละต้องเป็นประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันนะ จะเอาตัวเกี้ยวไปหุ้นกับแป้งสาลีข้าวเม็ดข้าวสาลีได้ไหม ไม่ได้คนละชนิด เอาข้าวสาลีเหมือนกันแล้วนะแต่ข้าวสาลีหนึ่งเป็นข้าวสาลีข้าวอีกข้าวสาลีหนึ่งเป็นข้าวสาลีแดง ก็ไม่ได้ต้องเป็นเน่าเดียวกันด้วย ชนิดเดียวกันเลยกันเน่าเดียวกัน ชนิดเดียวกันและกับประเภทเดียวกัน <coughs> พอเข้าใจนะแต่เหมือนข้าวสารมาเรานี่ไล่เลยนะ ข้าวสมมติเรามีข้าวสาร ก็ต้องประเภทเดียวกันแต่เรายุ่นกันนะแต่เราเอามาหุ้นกันนะเล็บนกกับเล็บนกเหมือนกันนะ ถ้าว่าสังยศกับสังยศเหมือนกันไรซ์เบอรี่กับไรซ์เบอรี่เหมือนกันข้าวหอมสาลีก็ จะต้องเป็นข้าวหอมสาลีเหมือนกันแต่ถ้าว่าชนิดแตกต่างกัน ประเภทแตกต่างกันก็ถือว่าไม่อนุญาต เอาประการที่3นะครับเงื่อนไขที่3วัสซาลิซูอัยยุคลิตา อัลมาลัยน์ บิฮัยซูลายะตะมัยยะซานี เงื่อนไขที่3ในการลงหุ้นนี่ก็คือในการรวมหุ้นนี่ก็คือไอยุคลิตัลมาลัยน์ให้ทั้งสองคน ยุคลิตอเราไปหาชรีกัยน์ นะให้ทั้งสองคนนี้ทำการผสมอัลมาลัยน์สองทรัพย์สินนั้น เข้าด้วยกันเอามาผสมเข้าด้วยกัน ให้อยู่แห่งเดียวกันให้อยู่กองเดียวกันนะครับทรัพย์สินทั้งสองนี้เลยครับหลังจากนั้นก็เอาไป ซื้อของเอาไปลงทุน อย่าตั้งแยกมาจากนี้อันนี้กล้องมูฮัมหมัดเบอร์หนึ่งกล้องตานี้เบอร์หนึ่งตั้งอยู่คนอยากตั้งอยู่คนเองตั้งอยู่คนตู้เซฟอันนี้นั่นถือว่าไม่หุ้นที่ นะอันนี้ตานี้อยู่ตู้เซฟหนึ่งอีก เจ้าหนึ่งอยู่อีกตู้เซฟหนึ่ง อันนี้ไม่นับว่าเป็นหุ้นนะหุ้นนี่ก็จะต้อง รวมทรัพย์สินนั้นรวมเบียร์นั้นนะสมมตินะ ไว้แห่งเดียวกัน รวมกันประมาณไหนนั้นผสมกันประมาณไหนบิไฮซุลายะตะมัยยะซานี โดยเททั้งสองนั้นไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนของใคร นะบิไฮซุลายะตะมัยยะซานีโดยที่ทั้งสองไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ ว่าทรัพย์สินนี้เบี้ยใบนี้ของคนนั้นของคนนี้คือไม่ได้ แต่เป็นเรื่องดีนารีรามกับเรื่องนี้เป็นของคนนั้นเรื่องนั้นเป็นของนี้คือแยกไม่ได้ ทั้งสองแยกไม่ได้หรือว่าคนตัวไปแยกไม่ได้ ตรงนี้มีสองทัศนะนะ ทัศนะ ที่มุตะมัดนี้ก็คือทั้งสองแยกไม่ได้แม้กระทั่งทั้งสองนั้นแยกไม่ได้ อิงดันอากีได้นะบิไฮซุลายะตะมัยยะซานีเราเรียกข้างหลัง บิไฮซุลายะตะมัยยะซานีโดยที่ไม่สามารถแยกแยะได้อิงดันอากีได้ ในทัศนะของสองคนที่ทำการอากัดหุ้น อากัดชะริกัต คือสองคนนี้นี่แยกไม่ได้ว่าในของใคร อาลัลมุอ์ตะมะดีตามทัศนะที่มุอ์ตะมัด ในมัซฮับตามทัศนะที่ถูกยึดถือในมัซฮับ خلافا لبعض المتأخرين أقول ذلك حال كوني مخالفا لبعض المتأخرين คิลาฟันนี้เรา เป็นฮานให้กับซอฮิบานที่ตกมาซบนะเราตักเตือนว่าอากูลุซาลิกาฉันกล่าวเช่นนั้นนะ กล่าวเช่นนั้นไม่ถึงมากล่าวเช่นนั้นก็คือ ทรัพย์สินที่ปนกันต้องไม่สามารถแยกแยะได้ กับในทัศนะของคนทั้งสองคนที่รวมหุ้นตามทัศนะที่มุตะมัดฉันกล่าวเช่นนั้นนั้นฮาลาเกานี้ในสบับที่ฉันมุคอลิฟันลิบะดินมุตะอัครีนในสบับที่ฉันนั้นขัดแย้งกับอุลามะมุตะอัครีนบางส่วน อุลามะมุตะอัครีนนี่ คือถ้าแยกแยะได้ก็ไม่ปลื้ม แยกแยะได้ก็ไม่ปลื้มแต่ให้คนนอกนั้นแยกแยะไม่ได้ ถ้าคนที่รวมหุ้นแยกแยะได้ก็ไม่ปลื้ม เราเลยต่อไปนะ ฟะลา กานะกุลมินฮุมายะอาริฟุมาละฮู ถ้าหากว่าแต่ละคนจากทั้งสองคนที่หุ้นกันนั้นยะอาริฟุมาละฮู รู้จักกับทรัพย์สินของเขาบิอาลามะเตนโดยกับเครื่องไม้ ซึ่งลายาริฟูฮาฆอยรุฮุมาไม่รู้จักกับเครื่องหมายนี้คนอื่นจากทั้งสองคนอื่นไม่รู้แต่ว่าคนทั้งสองนี่รู้ว่า ร่วมกันแล้วแหละแต่สามารถแยกได้ ร่วมมันต้องร่วมนะไอ้ตรงทรัพย์สินนั้นต้องร่วมมันต้องร่วมแน่นอนอยู่แล้ว แต่เงื่อนไขหรือไม่ว่าทั้งสองแยกไม่ได้ แต่อุลามะยุคก่อนและการส่วนมาก็อุลามะยุคหลังกะ ถือว่า ทั้งสองนั้นต้องแยกไม่ได้เลย ทั้งสองคนนั้นแยกแยะไม่ได้ว่าในของใคร แต่บะดุลมุตาคิรินนะครับบะดุลมุตาคิรินบอกว่าถ้าหากว่าสองคนนี้นี่มันจำได้ว่าอันไหนของใครด้วยกับเครื่องไม้มีเครื่องไม้สมมติว่านะเรียนดีนะบางคนใส่จุดไอสีดำจุดจุดจุดเรียนของเขาอีกคนหนึ่งจุดไปจุดสีแดง ผสมกันก็จริง เห็นไหมผสมกันก็จริงแยกแยะได้ยังแยกแยะได้เลยแต่ถือว่า ซอกการรวมหุ้นตรงนั้นซึ่งไม่แยกแยะได้ เพราะว่าถ้าตัวระหว่างสองคนนี้แยกแยะได้ไม่ปรือก็เลยว่าคนนอกคนนอกไม่สามารถแยกแยะได้ไหมแต่คนนอกแยกแยะไม่ได้ก็ถือว่าซอ เข้าใจไหม ถ้าเป็นสมัยเราแหละสมัยเราสมมติว่าเบี้ย เป็นใบ เป็นธนบัตร ใบเบิ้ล10 ใบตานูเบิ้ลตานีเบิ้ล10 ใบ แต่ละคนนี้เปิด แล้วก็ทองจำเหล็กมันยังเหล็กใช่ไหม ฮาฟิดเหล็กนั่น ใบนี้เหล็กนั่นเลยนั่นหนึ่งเราทำไปเอาว่าไปใช่ไหม7 8 9 10ใบนูเหล่าทองทองทองจำหมดตานี้ก็จำหมด เอามาผสมกันที ตั้งมาพอหยิบมาใบหนึ่งอันนี้ของใครอันนี้เหล็กอ๋ออันนี้ของเรา เหล็กนี่เราจำได้ สองคนนี้แสดงว่าแยกแยะได้ใช่ไหมพอเลยอันนี้ไม่ใช่ของเราอันนี้ของครูพอเหล็กนี่เราไม่จำ สมมตินะถ้ามันทำถึงขนาดนั้น ซ้อไม่ซ้อฮะ ถ้าตามศาสนาที่มุตวัดไม่ซ้อนะ ไม่ซ้อแต่บะดุนุตะครินบอกว่าไม่ปลื้อ ได้ให้คนนอกแล่ไม่ออกก็ถือว่าได้แล้ว เรื่องนี้นะครับนี่ก็ตั้งคำถามว่าฮันตะซิฮุชชะริกะ นัซรันอิลาฮาลินนัส เอาละ ซอมาชะริกัต แต่ซอแสดงว่าเราเล่ถึงสภาพของมนุษย์ตัวไปมนุษย์ตัวไปเล่ปั๊บเล่ไม่ออก นะว่าทรัพย์สินอันไหนเป็นของใคร เอาละหรือว่าไม่ เอาละเอาละตะเซฮูหรือว่าไม่ไม่ซอชะริกัต นัซรันอิลาฮาลิมาโดยพิจารณาถึงสภาพของทั้งสอง พอสภาพของทั้งสองนี้ ทั้งสองอันแยกแยะได้จำหมดเหล็กเบี้ยของตัวเองกันจำหมดฮาฟิด กอลฟิลบะฮรี ได้กล่าวในกิตาบอัลบะฮร ยุฮตามัลวะจฮัยน ในประเด็นนี้นั้นอิห์ติมันได้ไปทั้งสองวะญะห์นะครับ วัลเอาญะห์เลยนะที่มีเหตุผลที่มีน้ำหนัก นะที่มีเหตุผลมากที่สุดนี่เอาจ้ามีวะญะมากที่สุดคืออาดามุสซิฮะ ไม่ซอ แนวทางแต่ว่ามันมี น้ำหนักมากที่สุดก็คือไม่ซอนะครับอัคซัน มินอุมูมิกะลามินอัศฮาบโดยที่เรายึดเอา นะกะลามอุมุมของกะลาม อัศฮาบหมายถึงอัศฮาบุชชาฟิอียะห์ อุลามะในสายมัซฮับชาฟิอีเรานั้นก็พวกเขาพูดในลักษณะอุมุมว่าลายะตะมัยยะซานี อิงดะนากิดัย คือแรงมาอุมุมแบบนั้นว่าไม่ซอ นะในกรณีที่ว่าทรัพย์สินนั้นร่วมปนจนกระทั่งว่าแยกแยะไม่ได้ในทัศนะของสองคนที่ทำการอากาศ โดยเหตุนี้นะตายูนั้นอย่าไปทองนะแต่เล็กนั้น ถึงแม้ว่าถ้าอุลามะมุตะอัคิรีนบางท่านอาจจะบอกว่าซ้อนนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งส่วนมากของอุลามะแล้วจะ ให้น้ำหนักไปทางไม่ซ้อน ไม่ต้องไปทองในด้านนะทีหลังนะ เลขนั้นไม่ต้องไปทอง เอาหมดไปนะครับ วะรอบิและการเงินไขที่เซ أي يأذن كل منهما كل واحد منهما أي من الشريكين لصاحبه في التصرف เงื่อนไขที่เซนี่เป็นเงื่อนไขในการอามันเงื่อนไขในการปฏิบัติเมื่อใดที่ว่าเราทำการชริกะเสร็จแล้วก็คือให้แต่ละคนจากทั้งสองฝ่ายนั้นอนุญาตอิซิน ลิซอฮิบิฮิให้กับเพื่อนของเขานะครับที่รวมหุ้นนั้นไอฟิตตอซอรูฟีในการบริหารจัดการ จะต้องอนุญาตให้อีกฝั่งหนึ่งก็คือเข้ามาบริหารจัดการ ฟาอิซาอาซินะละฮูฟีฮิ ดังนั้นฟาอิซาอาซินะเมื่อใดเท ได้อนุญาต อาซินะฝ่ายเราไปในอะฮดุชชะรีกัยนะหนึ่งมาจาก สองคนเตหุ้นส่วนกัน ละฮูไอลิซอฮิบีให้กับเพื่อนของเขา ฟีฮิ ไอฟิตตอซอรูฟีในการบริหารจัดการ เมื่อใดแต่คนหนึ่งจากสองคนที่หุ้นส่วนอนุญาตให้อีกฝ่ายหนึ่ง ให้บริหารจัดการดังนั้นตาซอรอฟา ฝ่ายที่ได้รับอนุญาตนั้นจะต้องบริหารจัดการอันนี้จะว่าไปกับอิซานะ ฟาอิซาชัรติยะ อาซินะละฮูฟีฮิเมื่อใดเตอะฮดุชชะรีกัยอนุญาต ให้กับสหายของเขาซอฮิบิฮี ในการบริหารจัดการดังนั้นตาซอรอฟาคนที่ได้รับอนุญาตนั้นจะต้องบริหาร บิลาดอรเรนโดยที่ไม่เกิดโทษ จะต้องบริหารโดยที่ไม่เกิดโทษ ทีนี้ปัญหามันบริหารแบบเกิดโทษอันนี้ตัวอย่างฟะลายะบิอูกุลลุมินฮุมานะซีอะตัน ดังนั้นแต่ละคนจากต่างซองนะครับ อย่าขายสิ่งหนึ่งโดยนะซีอะตันโดยที่ว่าให้เชื่อ ขายแบบ กว่าใจทีหลังกัน ขายแบบสิ้นเชื่อ ขายแบบ เอาของไปก่อนแล้วจ่ายเบี้ยทีหลัง อันเกิดนาซีอะ ราคามาทีหลัง เพราะว่าโอกาสไม่ได้มันมีแบบนั้นเลยนะ เมื่อโอกาสไม่ได้มีแสดงว่ามันเกิดโทษได้พอไม่ได้ปานนั้นมันขาดทุนเลยทีนี้ วะลาอีกตัวอย่างหนึ่งเลยวะลาบิฆอยรินักริลบะลัดและอย่าขายด้วยกับ เงินตราที่อื่นจากเงินตราของประเทศ อย่าขายโดยกับเงินตราที่ว่าอื่นจากเงินตราของประเทศที่เราอยู่เนี่ย เราอยู่เมืองไทย นะก็ขายโดยเบี้ยไทย ยกเว้นโบติดชายแดนอันนั้นว่าไปโบติดชายแดนมันชายแดนของซองมันอยู่ไกลๆมาเลยแต่มันอยู่เขตบ้านเราวะนี่ อยู่ประเทศไทยกับค่ายเสือค่ายกับเบี้ยบาทไปค่ายกับเบี้ยมาเลยไม่ได้ อันนี้มันเกิดความเสี่ยงมันอะไร วะลาบิกุบนินฟาฮิช และอย่าขายด้วยกับ ขาดทุนที่น่าเกลียด ด้วยกับความขาดทุนที่น่าเกลียด เราเรียกตัวอย่างนะมุสลิมจะตั้งคำว่ากุบนินฟาฮิชกะอายะบีอามายุซาวีมิอะตันบิติสอีน คำว่าน่าเกลียดของแกนี่ เลยนะ ก็คือด้วยกับการขายของที่ราคาร้อยมายูซาวีสิ่งที่ราคาของมันเท่ากับ100เราขายในราคา90นี่ถือว่าขาดทุนน่าเกลียดแล้ว ถ้าใกล้เรื่อง50ไม่ต้องเร่ง เพราะว่าการหุ้นส่วนนี้นะการหุ้นส่วนนี้ กำไรก็เฉลี่ยกับหุ้นที่เราได้มา แต่ขาดทุนก็ต้องเฉลี่ยกับส่วนหุ้นที่เราได้ที่เราลงด้วย นะไม่ใช่ว่าเอากำไรอย่างเดียวนะครับ ต้องแบกรับความเสี่ยงด้วย ถ้าเกิดว่าการค้านั้นมันเกิดขาดทุนขึ้นมา เอานะทีนี้ก็ เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็ต้องบริหารจัดการอย่าเกิดความขาดทุนที่น่าเกลียดวะลายุซาฟิรุบิลมาลิลมุชตะรกี และอย่าเดินทางโดยกับทรัพย์สินที่ว่าเป็นทรัพย์สินที่หุ้นส่วนกัน อิลลาบิอิซนินเว้นแต่โดยการได้รับอนุญาต ถ้าเราเดินทางพาทรัพย์สินนั้นไปขายต่างประเทศแบบนี้นะ จะต้องได้รับการอนุมัติจาก บรรดาหุ้นส่วนของเราทั้งหมด เอาหมดไปต่อไปตะฟรีนะฟะอินฟะอะลา อะฮัดุชชะรีกัยมานุฮิยะอันฮุลัมยะซิฮะฟีนะซีบิชะรีกิ วะฟีนะซีบิฮิกอลา ตรงนี้เลยนะกอลันตัฟรีกุสซะฟะกะ จริงๆต้องกอลาตัฟรีกิสซะฟะกะ เป็นตัสนียนะ เอาเราแหละมุสลิมบอกว่าถ้าหากว่าคนหนึ่งคนใดจากผู้ที่หุ้นส่วนนี้ได้กระทำมานุฮิยะอันฮูกับสิ่งที่ต้องห้าม นะเช่นไปค่ายก็แบบว่าเอาเข้าไปก่อนเบียร์ใจทีหลัง ค่ายแบบเฉือ หรือว่าค่ายแบบ เบียร์อื่นจากที่ใช้กันในประเทศ หรือว่าค่ายขาดทุน ไปตามข้อที่ห้ามลัมยะซิฮะ ดังนั้นนะครับจะไม่ซอ ฟีนาซีบิชะรีกีในส่วนของหุ้นส่วนของเขา ในส่วนของหุ้นส่วนของเขานั้นจะไม่ซ้อแสดงว่าถ้าขาดทุนจะไม่เอาความขาดทุนนั้น มาเกี่ยวข้องกับเพื่อนของเขา ถ้าเขาไปทำข้อห้ามนะถ้าเขาไปทำข้อห้าม ไอ้ส่วนที่ขาดทุนนั้น จะไม่เกี่ยวข้องกับ สหายของเขาที่ร่วมหุ้น อย่าให้ขาดทุนเพราะว่าเราไปทำข้อห้ามด้วยตัวเอง ส่วนในส่วนของเขาในส่วนคนที่ทำเอง วะฟีนาซีบิฮีในส่วนแบ่งของเขาในส่วนหุ้นของเขานี่เกาลา ตัฟรีกิศบะกะ ก็คือสองทัศนะ ในประเด็นตัฟรีกิศบะกะ ก็คือการค่าย สิ่งสองสิ่งนะครับแต่ฮุกมต่างกันในอากาศเดียวเคยอธิบายไปเลยเรื่องนี้นะผ่านมาแล้ว การที่เราค่าย สองสิ่งในอากาศเดียวกันแต่ว่าของสองสิ่งนี้ฮุกมในการค่ายแตกต่างกัน อันนึงค่ายได้อันนึงค่ายไม่ได้สมมติเนาะอันนึงค่ายได้อันนึงค่ายไม่ได้ซ้อไม้ไป ยกตัวอย่างว่าคนคนนึงไปเอาทรัพย์สินของเอิญมาปนกับทรัพย์สินของตัวเองหัวหลักมาตัวนึง กับหัวของตัวเองตัวนึงค่าย ในอากาศเดียวกัน สองเบิ้ล ซ้อไม้ มีสองทัศนะทัศนะนึงก็คือไม่ซ้อทั้งสอง อีกทัศนะนึง ซ้อเฉพาะส่วนของเขาไม่ซ้อเฉพาะ ส่วนที่เขาหลักมาสมมตินะ ทัศนะที่มุตะมัดก็คือซ้อเฉพาะส่วนของเขา นะส่วนของที่ไม่ใช่ของเขานั่นคือไม่ซ้อนั่นคือทัศนะที่มุตะมัด เอาแค่นี้ก่อนนะวัลคามิสอัยยะกูนริบฮุวัลคุสรานุอะลากอดริลมาลัยน์ วัลลอฮุอาลัม